เนตรนครินทร์บอกว่าฮาโลวีน
วันอาทิตย์นี้
จะชวนไปเที่ยว
31
อยากรู้จริงๆว่าที่ไหนมีการจัดงานแล้วก็มาในธีมไหนเป็นผียังไง
ครับ ต้องบอกเลยครับ อันนี้ไม่เพียงแต่เราวัยทำงานหรือผู้ใหญ่เท่านั้นน้องๆหนูๆก็คงจะสนุกเหมือนกันครับ
<laughs> ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับ เชิญชวนน้องๆหนูๆไปร่วมขนหัวลุกนะครับในวันฮาโลวีนเหล่า monster reptile นะครับและผีสาวแสนสวยครับ พร้อมกับส่วนลด 50% 2 วันสุดท้ายในเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นครับ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับเตรียมจัดกิจกรรมสร้างสีสันในวันฮาโลวีนครับชวนกันมาขนหัวลุกนะครับกับเหล่า monster reptile และผีสาวแสนสวยพร้อมกับส่วนลด 50% 2 วันสุดท้ายนะครับคือเสาร์และอาทิตย์นี้ 30 และ 31 ตุลาคม โดยนายสายสิทธิ์เจตสิกทัศน์นะครับปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครเชิญชวนน้องๆหนูๆมาร่วมสนุกกับกิจกรรมสร้างสีสันในวันฮาโลวีนชวนกันมาขนหัวลุกนะครับซึ่งก็จะมีอย่างนี้แหละครับก็จะเตรียมไว้เป็นสัตว์ประหลาดเลื้อยคลานหน้าตาประหลาดแต่แฝงไปด้วยความน่ารักนะครับพร้อมกับการแสดงจากผีสาวแสนสวยที่จะมาสร้างบรรยากาศความสยองขวัญในสไตล์ซาฟารีให้กับนักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกและเรียนรู้ในสถานที่เปิดโล่งรับอากาศที่บริสุทธิ์ครับที่มั่นใจได้กับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
อ๋อ ค่ะ
-19 ภายใต้มาตรฐานชา
โอ้โหสวยมากจริงๆดูสิคะนะคะสีสันบันเทิงมากๆเลยนะคะ
ครับ
สำหรับการสร้างสีสันในวันฮาโลวีนนะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ 30 และ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ 3 ชั่วโมงด้วยกันตั้งแต่ 5 โมงครึ่งไปจนถึง 2 ทุ่มครึ่งเลยนะคะพบกับ Monster Reptile ค่ะสัตว์ประหลาดเลื้อยคลานนะคะอย่างเช่นเตกูอีกัวน่าหลากสี งู corn snake นะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดและพบกับการแสดง Dancing Show จากเหล่าผีสาวแสนสวยในรอบเวลา 18:15 น.แล้วก็ 19:40 น.ค่ะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าใครอยากจะไปชมต้องจองนะคะเข้าชมผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ www.chiangmainightsafari.com เขาจำกัดผู้ที่เข้าชมนะคะรอบหนึ่งเนี่ยได้250 คนและที่สำคัญขอความร่วมมือในการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเข้าใช้บริการด้วยค่ะ
จำนวนจำกัดด้วยนะครับ
น่ารักเนาะ
250 คนเท่านั้น
เขาบอกว่าอย่างสัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ยบางคนบอกว่าน่ารัก
ครับ <laughs> แต่บางคนก็บอกว่าไม่อยากอยู่ใกล้เลยแล้วแต่ความชอบ
บางคนก็บอกว่าน่ากลัว นะคะก็แล้วแต่ความชอบของคนจริงๆค่ะ
ครับ